แต่จริงๆแล้วนะครับ หลักมันมีอยู่ว่า ถ้ากล่าวรายงานเนี่ยต้องมีเรียน เวลาท่านไปเป็นผู้จัดโครงการแล้วต้องกล่าวรายงานท่านประธานเนี่ยมันต้องมีเรียน แต่ถ้าเรามาพูด เพื่อที่จะพบปะกับผู้คนเนี่ยเราไม่มีเรียน อย่างวันนี้เนี่ย ถ้าท่านท้องถิ่นอยู่เนี่ย ผมทักทายก็จะท่านท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด พี่ๆเพื่อนๆข้าราชการที่รักทุกท่านครับ ประมาณนี้ไม่มีคำว่าเรียน นะฮะแต่ถ้ามีพระอยู่ด้วยจะต้องมีคำขึ้นต้นคือคำว่านมัสการ ในชุมชนท่านถ้าจัดงานแล้วมีพระมาอยู่ด้วยเนี่ยต้องนมัสการนมัสการต้องประนมมือด้วยนะครับอย่านมัสการเฉพาะปาก แล้วหันหน้าไปยังท่านด้วยนมัสการพระคุณท่าน พอนมัสการพระแล้วจะต้องมีเรียนมาขั้นโยม ไม่งั้นมันจะนมัสการทั้งพระทั้งโยมเพราะฉะนั้น นมัสการพระคุณท่านเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้บริหาร ที่เคารพทุกท่านครับก็มี3ลำดับ เราอย่าไปทักเยอะอย่าไปเหมือนสสไปหาเสียงครับ ไปงานบุญของไฟท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าปลัดจังหวัดนายอำเภอปลัดอาวุโสปลัดน้อยผอ.เนาะรองผอ.ผู้ช่วยผอ.ครูผู้ช่วยท่านนายกอบต.ท่าน รองนายกอบต.ท่านสจ.ใครนะหลบอยู่หลังเสาไฟนะใครนะ คือทักไปหมดกลัวไม่ได้คะแนนนะไม่ต้องทักเยอะทักที่ประชุมไม่วกวน เริ่มต้นให้โน้มน้าวการ